นี้มาชั่งน้ำหนักสัมภาระเขียนแท็กติดกระเป๋านะครับ แล้วก็รับหางบัตรครับผม ที่อาคารชั่งสัมภาระจ้างหาบนะครับ สมๆข้างหลังนั้นนะเป็นที่นอนเขาเอาขึ้นไป ข้างบนนะครับ
อุ้ย
หมอกโหดมากครับ ดูดิ โอ้โห สุดๆไปเลย สดชื่นมากน้ำอร่อยมากเลย สุดยอดเลย
โอ้มีน้ำตกตรงนู้นด้วย
ใช่ครับก็เป็นน้ำตกเดียวกันครับ
ไม่ทำงานมีเวลากินเยอะไง ถ้าทำงานมันไม่มีเวลากิน นี่ถ้าอยู่คอนโดก็เปิดแต่ตู้เย็นนั่นแหละ เลยพยายามไม่เอาอะไรมาเก็บไว้ในตู้เย็น สวยจังเลย จะได้
อ๋อใบใบ ใบมันตัดข้างบน
เออ ดูสิ เอานี่ เหยียบ ไม่นี่ไม่นี่สวยจัง
เนี่ยครับ หินมันเป็นขดอ่ะ ซ้อนกัน เหมือนงูเลย เห็นไหมฮะ เป็นแล้วเป็นโพรงหินแตก เมื่อก่อนมันน่าจะปิดอ่ะ แล้วก็ หลุดออกมา Nitecore เอช ยู สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ เอช ยู สองพัน ก็เป็นไฟกระจายแดงๆแบบนี้นะครับผม ไม่ไกล กันแมลงกันอะไร ใช้งานระยะใกล้นะครับ เดี๋ยวลองดูแสงเขาดูว่าเป็นยังไงเนาะ นั่นคือ เอช ยู สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอช ยู สองพัน นะครับ ก็ <coughs> ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ ยังพอเห็นแสงอยู่นะ แต่ผมจะลองเปิด red light ให้พี่ๆดูก่อนนะครับ ก็จะประมาณแค่นี้เองนะ เห็นก็เนี่ยสุดตีนเหยียดเหยียดนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้มันจะแดงๆ คือมันจะส่องไม่ไกล แต่แมลงไม่ตอมนะครับ ปรับได้สองระดับด้วยนะ สิบห้า ลูเมน high low นี้น่าจะ ห้า ลูเมน หรือ สิบ ลูเมน ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเป็นแสง white เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ นี่เป็น white light น่าจะเบาที่สุดเลย เนี่ยเห็นขอนไม้พวกนี้นะครับ medium นะครับ ส่องไกลขึ้นหน่อยนึง high นะครับ แล้วก็เทอร์โบ คือเป็นไฟฉายที่ส่องไม่ไกล แต่กว้าง เห็นไหม แทบไม่มี hotspot เลยนะครับ แล้วกินพื้นที่กว้างไปถึงนู่นเลยนะ เห็นไหม ถ้าผมลองดับไฟ แล้วเปิดมาใหม่ double click ไปเทอร์โบ เป็นไฟฉาย headlamp นะครับ utility ที่ถอดออกมา แขวนแพ็คได้ แขวนเป้ได้นะครับ แล้วก็ <coughs> แสงกว้าง มีแสงแดงให้ใช้ แบตเตอรี่อยู่นอก ตัวแบนบางเบานะครับ เหน็บเข้ากับเป้เสื้อเกราะ chest rig chest pack เหน็บเอว เหน็บหมวก เหน็บอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่ค่อยร้อนด้วยเพราะแบตอยู่นอก อีกอย่างหนึ่งคือใช้ power bank นะครับ หมื่นสองหมื่นสามหมื่นมิลลิแอมห้าพันมิลลิแอมได้เลยนะครับ นี่ดู เออ นี่ทุ่งกว้าง ส่วนหนึ่งที่ผมชอบไฟฉายที่ถอดมาได้นะครับ เพราะว่าเอ่อเวลาติดหัวเนี่ยเราหันไปหันมามันตามตาตามหน้าเราก็จริงเนาะ แต่บางทีเรามองไปที่เพื่อนที่อะไรเงี้ยเขาก็ส่องหน้าเพื่อนด้วย แต่เนี้ยมันส่องทางตลอดนะครับ เราหันหน้าไปไฟก็ยังส่องไปตลอด แล้วก็มันไม่ค่อยแกว่งด้วยเวลาเดิน <coughs> นี่ walker นะครับ ไม่ใช่ biker จะปั่นปั่นไปเลยครับ แซงไปก่อนเลยเรา walker ครับ เราเดิน ก็กว้างคล้ายๆไฟรถเลยนะครับผม นี่อยากดูรีวิวแสงก็ถ่ายให้ดูแล้วนะ แล้วก็เดินให้ดูด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงเวลาใช้เดินเนี่ย ผมปรับแสงลงก็ อ่า นี่เป็น red light ใกล้ๆ มองไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะ แค่นี้ ถ้าเป็น white light ก็สังเกตดูว่ามันยังไม่มืดเลยนะ เนี่ยผมปิดไฟดูเห็นไหม ยังไม่มืดสนิทเลยนะ เออ แต่พอเปิดนี้ low medium high turbo ครับ ไปดูรีวิวกันต่อไป Nitecore NU สองพัน เปิดที่เบาสุดเลย เห็นพื้นแค่นี้ นี่คือเบาสุดนะ เอ่อ เร่งความสว่างขึ้นนะครับ ระดับ น่าจะเป็น low นะครับ ตะกี้ก่อนตอนแรกเนี่ยคือ เป็น ultra low เนาะ อันนี้เป็น low นะครับ medium high ครับ แล้วก็ เทอร์โบ แสงกินพื้นที่กว้าง ส่องไม่ไกลนะ แต่กว้างมาก เห็นถึงยอดต้นไม้เลย ส่วน Red Light ก็อย่างที่ดูกันไปนะ อย่างที่เห็น Low Mid High ดู Turbo อืม ปิดไฟ มีรถยนต์ดัดแปลงครับ เชื่อมแชสซีเป็นที่วางของ มีเพลาล้อ แล้วเครื่องยนต์ก็วางหลังครับ หลังคนขับ แบบนี้ นี่ครับ อันนี้เครื่อง อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ plus คูโบต้า เครื่องเล็กของเรานะ ของเราใหญ่กว่า นี่วางแล้วก็ ไป ลิงก์กับเพลาด้านหลัง แล้วก็มา ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แบบนี้ ฟืด มีสายพาน ตัวล็อก ขับเพลาหลัง นี่ ของเราเคลื่อนใหญ่กว่าเยอะนะ ขับหลังนะครับ แล้วเกียร์เขาก็ลิงก์มานี่ครับ speed นั่นนี้ก็เป็นเกียร์ ปรับความเร็ว สามเกียร์ สี่เกียร์มีล็อกนะครับ แล้วก็พวงมาลัย มีคันเร่งเรียบร้อยเลย